พวกแกก็ไม่ต้องติดคุกแล้วล่ะ แต่ใช่ว่าจะไม่โดนทำโทษนะ แต่สถานเบา ไหนช่วยไปเปลี่ยนล้อรถให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงดิ ปฏิบัติ
เฮ้ย เปลี่ยนล้อรถถัง เปลี่ยนไงวะเนี่ย
กูเริ่มเบื่อนะเว้ย
ไปไปไปรีบไปแยกย้ายกันไปเร็วเข้าเดี๋ยวไอ้จ่าขมปากห้อยเห็นข้าจะซวยอีก ชักช้าทำไมทำมาคึกทำมากักทำไมเราไอ้พวกนี้ต้องสั่งขังหมดไป ไม่ต้องขอบอกใจเลือดจะพ่นฝาน้ำเว้ย มาผ่านไปรอด้วย Thank you ไอ้น้อง เอ็งไม่คิดจะพูดอะไรกับข้ามั่งเลยหรือไง อย่านิ่งนานสิเว้ย ใจคอข้าไม่ค่อยดี เมื่อคืนฝันไม่ดีด้วยนะ ฝันว่าตูดชะโงกหน้าต่าง ดีว่าชักตูดกลับทันนะ ไม่งั้นข้างบ้านสอยไปแดก เอ็งเป็นคนไม่ชอบตลกเหรอ อืม ยิ่งนิ่งอีก ขอดูหน้าหน่อยเถอะวะ ว่ามึงเนี่ยเป็นคนยังไง
เป็นทหาร ต้องรู้จักอดทน อดกลั้น มีระเบียบวินัย เมื่อผิดแล้วยอมรับผิดแสดงว่ายังมีความเป็นชายชาติทหารอยู่บ้าง ใครเป็นหัวโจก เอ็งอีกแล้วเหรอวะ ทำไมเอ็งจะเป็นอย่างที่ข้าอยากให้เป็นไม่ได้หรือไงวะ
ครับผม
ถามจริงอะ แกมีพ่อแม่คอยสั่งสอนหรือเปล่าวะ
แม่ตาย พ่อหายสาบสูญครับ
เอาเอาเอาละ ในฐานะที่เองเนี่ย ไม่เคยมีใครคอยสั่งสอนเลย ข้าจะให้ฟ้าเป็นคนตัดสินก็แล้วกัน หมูจืด
ครับ
มีไข่สองใบ ไข่ต้มกับไข่ดิบ ถ้าเองหยิบได้ไข่ต้มพวกแกก็ไม่ต้องติดคุก ขอให้แกหยิบได้ไข่ต้มนะ ดีมาก
เออโทษนะครับ ผมขอดูไข่อีกใบได้ไหมครับ
เอาไปดิ เอา เอา เอาอะไรล่ะก็มันขอ นี่เองหาว่าข้าโกหกใช่ไหม
เปล่าครับจ่า ไข่ดิบก็ได้แตกไปแล้วนะครับจ่า งั้นไข่ที่อยู่ในมือจ่าเนี่ย คงต้องเป็นไข่ต้ม
ไม่ได้ต้ม เออเออไข่ต้ม งั้นพวกแกก็ไม่ต้องติดคุกแล้วล่ะ แต่ใช่ว่าจะไม่โดนทำโทษนะ แต่สถานเบา ไหนช่วยไปเปลี่ยนล้อรถให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ ปฏิบัติ
เฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนล้อรถถัง เปลี่ยนไงวะเนี่ย
กูเริ่มเบื่อนะเว้ย